ว้าวว้าวหมูทอดน้ำปลาน่าทานมากๆเลยครับผมไปดูไปชมกันเลยครับ
ครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนมาทำหมูน้ำปลานะครับผม หมูทอดน้ำปลาครับผมนี่ครับหมูเป็นหมูสามชั้นนะครับนี่ครับเราใส่น้ำปลาแช่ไว้ก่อนครับผมสักครึ่งชั่วโมง ให้อ่าเนื้อ น้ำปลาเข้ากับหมูก่อนครับเพิ่งจะเอามาทอดนะครับผมเป็นหมูทอดน้ำปลา สูตรของผมเองครับผม มาครับเพื่อนๆตอนนี้หมูของเราก็หมักได้ที่แล้วนะครับผม หมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมเป็นหมูหมักน้ำปลานะครับ เป็นน้ำปลาเราไม่ต้องเติมอะไรครับผมในน้ำปลามันจะมีความเข้มข้นที่เขาหมักมาเรียบร้อยแล้วครับมันจะอร่อยอยู่แล้วครับน้ำปลา นี่ครับไม่ต้องมาใส่อะไรครับผม ทอดกันเลยเพื่อนเขาเรียกว่ากริวแหละครับ หมูกริว กริวน้ำปลา พูดง่ายๆ หมักน้ำปลาแล้วก็กริวน้ำปลา ในแบบฉบับของผมเองครับผม ต้องใส่น้ำมันครับผมกริวเอา เดี๋ยวมันก็ออกมาเองครับผม น้ำปลาแท้ๆครับผม นี่ครับ เขาเรียกว่าหมูกิวน้ำปลาครับ เราไม่ได้หมักเกลือนะครับผม หมักแต่น้ำปลาอย่างเดียว นี่ครับรสชาติกลิ่นหอมน้ำปลาออกมาแล้วครับเพื่อนๆ นี่ สีสันก็ประมาณนี้นะเพื่อนนี่ครับเป็นหมูนี่ครับเป็นหมูสามชั้นนะครับผม สูงกว่าตึกนิดนึงครับผม อยู่ไปเรื่อยๆครับผม ครับผมเราก็จะกลับกันนะครับเพื่อนๆกลับฝั่งนี้บ้าง นี่ครับ ถึงอารามแล้วครับผมข้างหลังนี้ แล้วเราก็จะนำอ่าน้ำมันหมูที่เรากริวจากนี่นะครับเพื่อนๆ หมูที่หมูที่กริวน้ำปลาเนี่ย มันมันนะครับผมผมก็จะเอามาผัดอีกทีนึงครับผมเอาผัดมะเขือ คือทุกสิ่งทุกอย่างคือใช้ให้มันคุ้มค่าครับในการทำอาหารเรามีต้องต้องมีการวางแผนว่า ขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไร น้ำมันที่เหลือจากนี่ครับผม ผมก็จะใช้อ่ามะเขือเข้ามาผัดเลยครับผมผัดมะเขืออีกขั้นตอนหนึ่ง เหมือนเรากริวน้ำมันได้แล้ว นะครับเพื่อนเห็นไหมครับตอนนี้ก็น้ำมันเริ่มออกแล้วนะครับผม น้ำมันนะครับ เราจะเก็บไว้บางส่วนนะครับผมน้ำมัน บางส่วนอีกส่วนหนึ่งเราก็จะเอามาผัด มะเขืออย่างที่ผมบอก อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเก็บไว้ทำอาหารได้ครับผม น้ำมันหมูเป็นน้ำมันที่ดีครับผมเป็นน้ำมันที่แบบอ่าละลาย ร่างกายคนเราสามารถละลายไขมัน ที่เกี่ยวกับพวกสัตว์เนี่ยได้ง่ายมากสุดครับผม นี่ครับสีสันสีสันเริ่มมาแล้วครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้หมูเราก็เหลืองอร่ามได้ที่แล้วนะครับผมนี่ครับสีสันน่าทานเลยนะครับผมผมก็ อาจจะโอเคแล้วครับขณะนี้เราไม่ได้ทำหมูกรอบนะครับคือเป็นทำเป็นหมูกริวกริวน้ำปลาครับผมนี่ครับผม เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย มาดูกันว่าจะแซ่บแค่ไหนเพื่อนๆมา ทำเสร็จแล้วมันก็ต้อง ชิมกันหน่อยครับผม นี่ครับชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย เพื่อน นี่ครับผมสีสัน น่ารับประทานมากครับผมแซ่บๆลำกันนะครับพี่น้องปองปาย ดูครับผม ดูความกรอบ อืมเราไม่ต้องหั่นนะครับให้กดเอาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับผม จะประมาณนี้เลย ว้าวประมาณนี้ครับเพื่อนๆ หมูน้ำปลากรอบ <laughs> หมูน้ำปลาครับผมไม่ใช่ทำหมูกรอบนะครับไม่ได้ไปต้มตากแดดอะไรไม่ได้ต้มเลยครับ เราไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนะครับชิมแบบนี้เลย กลิ่นหอมครับผม อืม อร่อยครับผมอร่อย นี่เลย มันจะออกเค็มๆมันๆ หมูสามชั้นอยู่นะครับเนาะเราหมักน้ำปลา เด็ดเลยครับไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอย่างนี้เลย ลองทำกินดูครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการคอมเมนต์ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม